นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาลีติฉิมพลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชาลีติฉิมพลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลิติฉิมพลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนะพหูชนะภวันตุเมนะชาลีติฉิมพลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนะพหูชนะภวันตุเมนะชาลีติฉิมพลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามาวัตถุ มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม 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 นะชาลีติฉิมพลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม
สาธุ สาธุ สาธุ